จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ ซึ่งดีมากๆ จะได้รับการช่วยเหลือหรือ support ทางการเงินแบบลับๆ อ่า มีคนหนุนหลัง มีคนผลักดัน อาจจะไม่ใช่คนจะประสบความสำเร็จและได้รับความมั่นคงแบบง่ายๆ แบบงงๆ มันจะมีเกณฑ์ได้เงินจากความเสียหายบางอย่าง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผม HORAWEALTH คลิปนี้จะมาพูดกันถึงดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอ่าเผลอแป๊บเดียวแล้วก็เข้าสู่เดือนแรกของครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมผ่านมาแล้วครึ่งปีนะครับผมอ่ามาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้อ่าเป็นเดือนแรกของครึ่งปีหลังชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับผมมันก็จะมีพูดถึงห้าหัวข้อนะครับภาพรวมธุรกิจการงานการเงินความรักและสุขภาพนะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายตั้งแต่สามสิบเมษายนก็อันนี้ก็ผ่านมาประมาณสองเดือนแล้วนะครับผมอ่าก็ราศีสิงห์อ่ะหลายคนอ่ะจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ซึ่งดีมากๆเป็นงานดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะที่เข้ามาให้เลือกอ่ะคือสร้างความมั่นคงสร้างความอบอุ่นราบรื่นเจอกัลยาณมิตรที่ดีแล้วเขาก็ทำให้ชีวิตเรามันเออมีโชคมีลาภมีอะไรได้ในระยะยาวเลยคือเป็นความมั่นคงแบบระยะยาวเลยนะไม่ใช่งานแบบมาแบบหวือหวือหวาหวาวูบวาบไม่ใช่นะสิ่งที่จะเจอต่อจากนี้ในเรื่องงานไม่ว่าจะเริ่มธุรกิจอะไรก็ตามแต่ดีกับชาวราศีสิงห์ทั้งหมดนะครับผมอ่าเพียงแต่ในเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวมาเจาะลึกเฉพาะเดือนนี้ว่ามันจะเน้นๆไปที่เรื่องไหนนะครับคือในเดือนนี้มันจะมีดาวเป็นลุมกันในภพวินาศค่อนข้างเยอะทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์นะครับผมก็จะพูดตรงๆมันเป็นเดือนที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือ support ทางการเงินแบบลับๆอ่ามีคนหนุนหลังมีคนผลักดันอาจจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะเดือนนี้ผลบุญหรืออะไรไม่รู้ผลักดันแต่ก็อาจจะมีคนช่วยด้วยแหละมีคนให้เงินแบบเหมือนกับเราทำอาชีพเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าเราก็อาจจะไม่ได้สำเร็จอะไรมากมายนึกออกปะแต่ว่าเงินในบัญชีเราเฟื่องฟูมากอ่าคนก็จะรู้สึกว่าเราสำเร็จเยอะเพราะจริงๆอ่ะเรามีการช่วยเหลือจากคนอื่นจากอะไรด้วยอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะให้สำเร็จด้วยตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีอะไรลับๆเข้ามาช่วยเหลืออ่าประมาณนั้นประมาณนั้นเช่นบางคนเปิดร้านอาหารในภาพลักษณ์คนภายนอกก็คือเราประสบความสำเร็จเรื่องร้านอาหารอ๋อแต่เปล่าหรอกฉันมีเงินจากการเทรดหุ้นฉันมีเงินจากการเล่นหุ้นอ่าร้านอาหารนี่ไม่ค่อยมีไม่ได้มีกำไรสักเท่าไหร่เลยขาดทุนย่อยยับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนเขาก็ยังมองว่าเราประสบความสำเร็จในร้านอาหารอยู่ เออจะจะเรียกว่าเปิดร้านอาหารบังหน้าก็ได้แต่มันก็ไม่เห็นต้องบังเลยเล่นหุ้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรด้วยเพียงแต่ว่าแค่ว่าไอ้ภาพภายนอกที่เราเหมือนกับเราประสบความสำเร็จเรื่องนี้ กับรายได้จริงๆเนี่ยมันคนละงานเป็นคนละส่วนกันแต่เดือนนี้ที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องงานนะครับเรื่องงานที่เกี่ยวกับอสังหาเด่นไหมเด่นเด่นมากๆจะประสบความสำเร็จและได้รับความมั่นคงแบบง่ายๆแบบงงๆ ไม่ใช่สำเร็จเฉยๆนะสำเร็จและมั่นคงด้วยนะ แต่ได้แบบงงๆง่ายๆเอออยู่ๆเขาก็ล็อกเงินเดือนให้เลย กับงานเนี่ยแล้วก็ยัดยัดตำแหน่ง position ให้เลยอยู่ตำแหน่งเนี้ยเงินเดือนเท่านี้คอมต่างหากโอ้โหอะไรมันจะ very perfect ถึงจะมีวิบากกรรมเรื่องดาวเสาร์ที่ยังเล็งมาอยู่ทำให้คุณยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องคู่ครองเรื่องครอบครัวเรื่องหนี้เวรหนี้กรรมอะไรยังมีอยู่ยังไม่ได้ไปไหนแต่มันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาช่วยด้วยอ่าประมาณนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะครับแล้วก็จริงๆเดือนนี้งานประกัน งานประกันโดดเด่นมาก ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือการนำงานหรือธุรกิจเดิมๆที่เคยเลิกทำไปแล้ว เอ่อเจ๊งไปแล้วหรือเลิกทำไปแล้วหรือไม่ยุ่งกับมันแล้วอยู่ๆเอากลับมาทำใหม่ อ่าแต่อาจจะเปลี่ยนบริษัทนึกออกไหม อ่าเช่นเคยขายประกันบริษัทนี้เลิกทำไปแล้วอยู่ๆก็กลับมาเป็นตัวแทนประกันใหม่แต่ขายกับอีกบริษัทหนึ่ง เคยเป็นนายหน้าอสังหาของบริษัทนี้เลิกทำไปนานและไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการนี้แล้ว ก็เอากลับมาทำใหม่ กับอีกบริษัทหนึ่งแต่อาจจะลูกค้ากลุ่มเดิมดึงเข้ามาอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ นะครับผมอ่าประมาณนี้เดี๋ยวมาดูทีละหัวข้อแล้วกันนะครับเอาหัวข้อแรกนะครับธุรกิจการงานนะครับผมธุรกิจการงานนะครับสนับสนุนรายการโดยอีเวนต์พิเศษนะครับผมสำหรับคนที่สนใจ ที่จะติดตะกร้า TikTok Shop Affiliate อ่าหรือเป็นนายหน้า TikTok อาจจะเป็นคนที่เป็นครีเอเตอร์ทำอยู่แล้วหรือคนที่สนใจทำเพราะเห็นว่าโอ้รีวิวแล้วก็รับค่าคอมมันดูสนุกมันดูอะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบรีวิวอยู่แล้วไงเออเจอชาไข่มุกก็ต้องบอกให้เพื่อนให้ฝูงร้อยแปดมากินร้านนี้สิกูไม่ได้อะไรกูก็รีวิวให้เขานึกออกปะ เออแต่ว่าถ้าทำ Affiliate TikTok เนี่ยมันจะไม่ได้รีวิวฟรีเราจะรีวิวแล้วได้ค่าคอมด้วยถ้าเกิดการซื้อขายผ่านคลิปเราแถมถ้าเกิดมีการซื้อขายเกิดขึ้นเราไม่ต้องไปส่งไปรษณีย์ด้วยตัวเองด้วยนึกออกปะเออประมาณนี้ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้ามาก่อนไม่ต้องสต็อกสินค้าก่อนแถมไม่ต้องส่งของด้วยมันดีอย่างนี้อันนี้ก็คือการทำ Affiliate ซึ่งจริงๆเขาก็ทำกับหลายแพลตฟอร์มนะเดี๋ยวนี้ Shopee ก็เริ่มมีมาทำ เพราะ Shopee มันเป็นร้านค้าออนไลน์อยู่แล้วไงเขาก็เริ่มให้ทำวิดีโอ Affiliate ได้อะไรเงี้ย จริงๆแต่ว่าของ TikTok จะค่อนข้างเด่นนะครับผมในงานงานนี้ก็จะเป็นงาน TikTok Shop Affiliate ในงานนี้ก็จะเป็นงานนะครับชื่อว่า You Like Affiliate เปลี่ยนไถฟีดสุดฟันสู่การสร้างรายได้สุดปังนะครับ จัดที่ตึก อาร์ เอส เกษตรนวมินทร์นะครับผม ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์มากหน้าหลายตามากเลยมาให้ความรู้นะครับผม และคนที่โดดเด่นมากๆที่ต้องแนะนำแบบสุดๆหัวใจก็คือเซียนเป็ดนะครับผม เซียนเป็ดนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำช่อง YouTube ชื่อว่าเซียนเป็ด แล้วก็ช่อง TikTok แล้วก็เพจ Facebook เขาก็ชื่อเดียวกันเซียนเป็ดเนี่ย คือทำเรื่องเกี่ยวกับการสอนออนไลน์เนี่ยมานานมากแล้ว ไม่ว่าจะการทำ Affiliate ไม่ใช่เฉพาะ TikTok นะ ทำกับ Shopee Lazada ทำกับตัว YouTube เองหรือแนบลิงก์ติดกับช่องของคุณติดกับทางอะไรทาง Amazon Influencer เขาก็สอน คือเขาสอนวิธีการหารายได้จาก YouTube มีช่องทางไหนบ้างเขาก็บอกเลย ทำ YouTube ได้รายได้ หก ช่องทางอย่างนี้ ทำ TikTok มีอะไรบ้าง หก ช่องทาง ทำ Facebook ทำยังไงมีรายได้ หก อย่างอะไรเงี้ย คือเขาสอนทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็แต่ละวิธีเขาก็เจาะลึกให้เป็นคลิปๆ อ่า ในช่องของเขานะครับ ผมก็จะไปดูผ่านตาบ่อยคนนี้ก็จะเก่งมาก เรื่องสอนวิธีการในการหาเงินทางออนไลน์ อ่า แพลตฟอร์มไหน หาเงินด้วยวิธีไหนบ้าง อ่า ของ YouTube จะต้องได้ยอดวิวจากทาง Google AdSense อ่า ที่จ่ายเงินให้คุณทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า เวลามีคนมาดูคลิปคุณแล้วมียอดวิวเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ เขาก็จะบอก TikTok ไม่ได้ยอดวิวนะ แต่ TikTok จะได้เรื่องของขวัญ ได้เรื่องการให้เพชรของขวัญเวลาไลฟ์สด ได้เรื่องติดตะกร้าอะไรเงี้ย ก็คือเซียนเป็ดจะเก่งเรื่องออนไลน์ไปดูช่อง YouTube เขาได้นะครับ ว่าจะสอนดีมาก วันเนี้ยเขาก็ไอในวันที่หกเนี่ยเขาก็จะมาสอนด้วยว่าติดตะกร้าเริ่มต้นทำอย่างไรนะครับ เพราะปกติถ้าเกิดสมมติเรารีวิวของอยู่แล้ว อ่า เช่น อ่า ใน TikTok เราก็จะเห็นบางทีก็อะไร ครีมทาหน้า อ่า ยาสีฟัน อ่า ไพ่ทาโร่ ไพ่ยิปซีก็มี หนังสือสวดมนต์ก็มี พัดลมบ้าง ไดร์เป่าผมบ้าง อ่า ที่หนีบมือถือติดกระจกรถยนต์บ้าง อ่า หรือไม้เซลฟี่ก็มี อ่า นะครับผม หรือขาตั้งมือถือต่างๆนานาเนี่ย อ่า เขาก็จะมีสอนในงานงานนี้นะครับผมว่าจะติดตะกร้าขายสินค้าทางช่อง TikTok Affiliate อย่างไรนะครับผม เวลาพูดรีวิวพูดป้ายยาต้องพูดยังไงให้คนอยากคลิกซื้อ แล้วเวลารับค่าคอมรับยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า โดยก็จะมีแนะนำ อ่า สินค้าหลากหลายรายการนะครับของทาง อาร์ เอส อ่า ซึ่งน่าจะมีแจกฟรีเพื่อให้คุณเอาไปรีวิวเนี่ยแหละนะครับ เพื่อรับค่าคอมนะครับผม อ่า ยังไงถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก หรือที่เพจโหราพาอาศัยได้เลยนะครับผม อ่า เรื่องธุรกิจการงานนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับ ในเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์เป็นราชาโชคแต่อยู่ในภพวินาศนะครับ และดาว เอ่อ มีดาวอังคารเป็นราชาโชคในเรือนการงาน คู่กับดาวพฤหัสอ่านะครับดาวพฤหัสมันจะเป็นเรื่องของงานมรณะงานประกันโดดเด่น อ่าแล้วก็งานที่เคยเลิกทำไปแล้วเอากลับมาทำใหม่ โดดเด่นแต่พอมีดาวอังคารเข้ามาช่วยแปลว่าอะไรไอ้งานที่เข้ามาเนี่ยที่ว่าเลิกทำไปแล้วแล้วเอามาทำใหม่เนี่ยมันเด่นก็ใช่แต่ว่าพอมีดาวอังคารเข้ามาอีกแรงหนึ่งมันมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเจ้านายหรือมีสปอนเซอร์มีคนที่มีอำนาจมากกว่าลูกค้าหรืออะไรก็ไม่รู้แหละเข้ามาผลักดันคุณให้งานเนี่ยมันสำเร็จง่ายและ แรงชัดจัดเต็มมากขึ้นไปอีก มีความมั่นคงในงานงานเนี่ยแบบง่ายๆเลยจากเดิมที่งานงานเนี่ยมันโผล่เข้ามาเราก็ไม่รู้เลยมันจะไปทางไหนมันจะเป็นเรื่องเป็นราวไหมมันจะเป็นโลเป็นพายไหมมันยังไม่รู้ไงมันเข้ามาใหม่ กูยังเหมือนกับวิ่งเตาะแตะอยู่แต่อยู่ๆมันมา มีการช่วยเหลือบางอย่างที่เรารู้สึกเหมือนกับเรามั่นคงปันหนึ่งทำมายี่สิบปีนึกออกปะ เออเหมือนผู้ใหญ่ผลักดันให้ยัดตำแหน่งให้สอนงานให้หรือได้เทคนิคความรู้บางอย่างในกิจการธุรกิจนี้ อารมณ์เหมือนเป็นทางลัดบางอย่างที่ทำให้คุณปันหนึ่งมีชั่วโมงบินมาแล้วยี่สิบปีอ่ะ เอออย่างนั้นเลยอ่ะแล้วมันทำให้งานคุณสำเร็จแบบงงๆแบบวินาศ สำเร็จแบบอืมคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้ว่าสำเร็จอะแต่กูรู้อยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมอ่ามีการแบบนั้นแหละนะราศีสิงห์จะได้อะไรแนวๆนั้นแหละ นะครับผม ประมาณนั้นต่อไปเรื่องการเงินนะครับผมเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ดาวการเงินคือดาวพุธก็ยังอยู่ในภพวินาศเช่นเดียวกับดาวการงาน อ่ามันมันจะมีเกณฑ์ได้เงินจากความเสียหายบางอย่างอ่าขายประกันก็ถ้าประกันนี่เน้นประกันวินาศภัยนะเพราะมันเป็นภพวินาศ ไม่รู้มาไอ้ไอ้สิ่งที่คุณเคยเสียหายเคยเลิกทำเคยจบเคยเจ๊งหรืออะไรที่เกี่ยวกับวินาศประกันวินาศรถพังต้องไปซ่อม ค่าสินไหมทดแทนเอ่อเงินตกเบิกที่คุณยังไม่ได้เบิกแล้วเขาควรต้องให้คุณ ค่าชดเชยเสียหายย้อนหลังอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะได้ในเดือนนี้อ่าเป็นโชคลาภบางอย่างที่ต้องได้อ่าเงินมันจะมาประมาณนี้นะครับมาประมาณแบบ มาประมาณแบบไม่ใช่ทางปกติเออให้คำยากจัง ไม่ใช่ทางปกติแล้วถ้ามีการพูดการคุยกันอะไรเพื่อได้เงินหรือการเจรจาการติดต่อ communication เพื่อได้เงิน ก็ไม่ใช่การคุยในวิถีทางปกติ อารมณ์เหมือนคุย คุยนี่ต้องเป็นความลับแบบสุดยอดนึกออกป่ะ เออดีลลับอ่ะมีดีลลับข้อเสนอลับ การเจรจาลับๆโอ้โหอะไรก็ลับไปหมดเดือนนี้ของของชาวราศีสิงห์นะ คุยแบบลับๆคุยแบบด้วยวิธีการคุยก็ไม่เหมือนเคยพูดด้วยนะต้องใช้การพูดอีกแบบนึง สำหรับข้อเสนอนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะมีดวงได้อะไรแบบเนี้ยได้แบบงงๆด้วย หรือมีเกณฑ์ เขาให้หยิบยืมเงินก้อนใหญ่ยืมแบบคืนเมื่อไหร่เรื่องของมึงอะไรเงี้ยยืมเหมือนไม่ยืม เป็นหนี้แบบงงๆแต่ดีอะไรโอ้มันมันไปได้หมดสำหรับราศีเพราะมีดาวเกตเล็งอยู่ภพอริด้วยไงหมายว่า ฟ้าเปิดให้เป็นหนี้ เออแต่ได้รับการผลักดันเหมือนกับเขาต้องการให้คุณทำงานงานนี้ให้สำเร็จ จ่ายเท่าไหร่ก็ยอมถ้าคุณไม่มีเขาก็ลงทุนให้ก่อน เออให้ยืมก็เลยเหมือนไม่ได้ให้ยืมอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะ แต่หลายอย่างเนี่ยเหมือนเซตศูนย์ใหม่ set zero ใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วมันก็จะดีกับคุณนะครับผม อ้าวต่อมานะครับเรื่องความรักนะครับผมเรื่องความรักนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับคอร์สออนไลน์นะครับวิชาโหราศาสตร์ไทย Astrology นะครับสิบสองเรือนภพสิบสองราศีแล้วก็ดาวทั้งหมดสิบดวงนะครับผมก็จะมีสอนเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคหรือที่เรียกว่าวิเคราะห์สวอตในดวงชะตาของคุณนะครับว่าพื้นดวงคุณเนี่ยมันคุณมีศักยภาพพรสวรรค์ด้านไหน มีจุดอ่อนข้อบกพร่องด้านไหนนะครับมีโชคลาภหรือโอกาสดีๆเรื่องอะไรแล้วก็มีอุปสรรคขัดขวางเรื่องอะไร อันนี้คือพื้นดวงทั้งชีวิตนะแล้วก็จะมีวิเคราะห์เขาเรียกว่าดวงจรก็คือเหตุการณ์ ในอนาคตอายุเท่านี้ปีนี้เดือนนี้จะเกิดอะไร อ่าอันนี้เขาเรียกว่าดวงจรนะครับผมดวงดวงจรนี่มันนอกจากว่าดาวนั้นย้ายดาวนี้ย้ายที่ผมทำคลิปแล้วเนี่ยมันยังมีว่าทุกวันเกิดของเราดวงต้องเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าดวงวัยตรีวัยลัคนาจรทักษาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับไม่ได้มีแค่ว่าดาวย้ายอย่างเดียว นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเออ เออดวงเราเนี่ยถูกโฉลกกับสีอะไร บ้านหรือหัวนอนทิศไหนคือไม่ต้องบ้านก็ได้ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยทิศไหนที่เป็นทิศที่ดีกับเราทิศมงคลทิศไหนไม่ดีทิศไหนดีสีอะไรดีเลขอะไรเบอร์มือถือเลขทะเบียนรถเลขอะไรเลขอะไรที่ถูกโฉลกกับดวงเราก็จะวิเคราะห์ได้หมดดูให้ตัวเองได้ในคอร์สเรียนนี้นะครับสามารถดูให้ตัวเองดูให้คนที่คุณรักได้หรือคุณจะเอาไปทำเป็นอาชีพโหราศาสตร์เป็นอาชีพหมอดูก็ได้ นะครับผมถ้าคุณมีความรู้นี้แล้วหรือเอาไปตั้งดวงเปิดร้านทำธุรกิจจะได้รู้ว่าฉันควรจะเริ่ม เปิดธุรกิจเนี่ยวันเวลาอะไรที่เหมือนเด็กคลอดออกมาแล้วดวงดีอ่ะนึกออกอ่าอย่างนี้ได้นะครับผมถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลย นะครับผมอ่าสำหรับหัวข้อความรักของชาวราศีสิงห์นะครับคือเรื่องความรักเนี่ยอย่างที่บอกว่าตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วเนี่ยปีหกหกเนี่ย ยาวไปจนถึงพฤษภาคมปีหกแปดเลยเนี่ยไม่ดีเพราะดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอยู่ดวงแตก นะครับดาวเสาร์ที่ว่าโทษทุกทายเสาร์เนี่ยมันจะทำให้เรื่องความรักมัน อึดอัดหวานอมขมกลืน ทุกทรมานมากกว่าสุข นะครับผมเหมือนกับว่าพอมีคู่แบบจริงจังแล้วมันจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจนะครับแถมดาวเสาร์ยังเป็นเจ้าเรือนอริอีก คู่ที่เจอก็มักจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือมาแล้วก็ต้องระวังว่า มันจะมาดีมาร้ายมันอาจจะมาด้วยเจตนาดีแหละแต่อาจจะสร้างปัญหาให้เราในภายหลังได้ด้วยเหตุแห่ง ด้วยเหตุแห่งดวงชะตาหรือกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพียงแต่ช่วงเนี้ยถ้าเกิดคู่ที่เข้ามาแล้วเราไม่ได้ไปจริงจังในเชิง ในเชิงว่าต้องเป็นแฟนแบบจริงจังมากนะเอาแบบว่าขำๆ สนุกสนุกแก้ขัด เอ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแก้เคล็ดไปในตัวช่วงนี้มันมีโอกาสเรื่องการงานที่ค่อนข้างดี มากๆอ่าดังนั้นจะไม่ได้ไปพูดว่าเอ้ยให้ยุ่งแต่เรื่องงานไม่ยุ่งเรื่องนั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่าคุณเอาพลังเรื่องคู่เนี่ยไปใช้กับเรื่องงานนึกออกปะให้อารมณ์เหมือนกับเป็นเพื่อนกันทำงาน อ่าอารมณ์แบบเนี้ย เออมันอาจจะมีเรื่องอารมณ์อย่างว่าชั่วครั้งชั่วคราวไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจริงจังถึงขั้นขึ้นสถานะว่าแฟนเนี่ยยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับคุณอาจจะมีทุกกิจกรรมที่เหมือนแฟนก็ได้นะแต่อย่าขึ้นสถานะว่าแฟนมันไม่ดีนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการแก้เคล็ดไว้นั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ดาวคู่ครองราหูยังอยู่ในภพมรณะอยู่ อ่าช่วงนี้มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่ายิ่งห่างกับคู่ ไปเที่ยวกับคู่บ้างถ้า ถ้าคือมันไม่เชิงว่าต้องห่างกันไม่ได้เจอกันบ่อยๆเพียงแต่ว่าทั้งเราทั้งคู่เนี่ยถ้าเดินทางไปต่างประเทศหรือท่องเที่ยวด้วยกันบ่อย ข้ามน้ำข้ามทะเลบ่อยๆมันจะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวเพราะอ่านะครับผมหรือคุณอาจจะไปเจอคู่เป็นคนต่างชาติเป็นคนแดนไกลเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่เพิ่งเลิกลาหย่าร้างมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีกับชีวิตคือคำว่าคู่ต้องผูกพันกับคำว่ามรณะ ต่างถิ่นแดนไกลหรือเจอคู่เป็นคนขายโลงศพก็ได้นะ เจอคู่เป็นสัปเหร่อก็ได้หรือเจอคู่ขายประกันก็ได้ คือได้หมดที่มันเกี่ยวกับคำว่ามรณะแล้วมันจะแก้เคล็ดแต่ถ้าจะให้ตกล่องป่องชิงถึงขั้นแต่งงานเป็นจริงเป็นจังรักกันยันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรขนาดนั้นต้องรอพฤษภาปีหน้าดีโล่งนะครับผมสำหรับเรื่องความรักนะครับผม แต่ว่าถามว่ามันยังมีความกระดีกระดาหวานแหววมีอะไรไหม ถ้าจะให้มีแบบว่าวูบวูบวาบวาบนะเดือนสิงหาจะเด่นเพราะดาวศุกร์จะมาทับลัคอ่าเดือนนี้ดาวศุกร์ก็วินาศอีกไงมันก็เลยมีความแบบเหงาเงาอะไรหน่อย อ่าประมาณนั้นนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับส่วนเรื่องสุขภาพเดือนนี้ค่อนข้างต้องระวังหลายๆอย่างเพราะดาวมันอยู่ภพเสียเยอะนะครับเดือนนี้และดาวเสาร์ยังเล็งมาอยู่ราศีสิงห์ยังต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของกระดูกเรื่องของความเครียดเรื่องของไมเกรนเรื่องของข้อเท้าข้อเข่า หน้าแข้งน่องต่างๆอะไรพวกนี้ต้องระวังอยู่ฟันกระดูกต่างๆอ่ะไมเกรนความเครียด อ่าอย่าให้มากไปจนจนเกิดปัญหาได้นึกออกป่ะพอมันมันเครียดมากไป อ่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเส้นเลือดในสมองอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาได้ก็หาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดการผ่อนคลายอย่าให้สารที่เรียกว่าคอร์ติซอลเนี่ยมันหลั่งออกมามากเกินไปเราต้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นอาหารเช้ายังไงต้องหาวิธีกินข้าวเช้า กินข้าวเช้าไม่ได้กินมาม่ากินมาม่าไม่ได้กินนมกินโปรตีนกินอะไรก็ได้คือเพราะว่า จากการศึกษาทางการแพทย์มาเนี่ยข้าวเช้ามันค่อนข้างจะมีความสำคัญมากแต่เราไม่มีเวลากินกันไงนึกออกป่ะอ่าแล้วทีนี้ทำไมถึงมาพูดถึงราศีสิงห์เพราะราศีสิงห์มันมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่ายกว่าราศีอื่นเพราะดาวเสาร์มันเล็งอ่าดังนั้นถ้าคุณทำอะไรผิดหลักโภชนาการเนี่ยคุณคนอื่นอาจจะไม่เป็นอะไรคุณเป็นเลยนึกออกป่ะอ่าอันนี้ก็เลยต้องเตือนให้ระวังกันนะครับโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับดวงครึ่งปีหลังนะครับวันนี้ข้าพเจ้าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ